สวัสดีครับชาวเรือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรือแล่นแรง ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ สัปดาห์นี้ขอพักเรือจิ้นชั่วคราว เพราะกระแสคู่จริงในวงการบันเทิงบ้านเรามันร้อนแรงเกินต้าน วันนี้ผมคัดมาเน้นๆ กับ ห้า คู่รักซุปตาร์ ที่ไม่ได้มีแค่ความหวาน แต่มีความเรียว ความอบอุ่น และข่าวดีที่ทุกคนรอคอยครับ จากพระเอกหน้าหวานสู่บทบาทคุณพ่อป้ายแดง และคู่รักมาราธอนที่แฟนคลับลุ้นงานแต่งจนเหนื่อย จะมีคู่ไหนบ้างไปอัปเดตความฟินให้หัวใจพองโตกันเลยครับ หนึ่ง. คุณพ่อมือใหม่ กรี๊ดสลบ เจมส์จิรายุ สลัดลุคพระเอกสู่บทบาทคุณพ่อลูกอ่อนที่ละมุนที่สุดใน สาม โลก เริ่มกันที่ข่าวแรกที่ทำเอาสาวๆทั่วประเทศต้องมอบมง daddy ให้แบบของจริงครับ กับหนุ่มเจมส์จิรายุครับ หลังจากปีที่ผ่านมาได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่น ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ออร่าความเป็นคุณพ่อของพี่เจมส์คือพุ่งทะลุเพดานมากครับ มันช่างละมุนละไมเหลือเกินครับ นี่คือคุณพ่อที่หล่อที่สุดในจักรวาล เห็นสายตาที่มองเด็กตัวน้อยๆแล้ว แอดบอกเลยว่าอิจฉาภรรยาเขาหนักมากครับ ใครไหวไปก่อนเลยทั้งนี้ขอเป็นลมแพรบ สอง. คู่รักสายฮา อาเล็กโบ คู่นี้มีแต่รอยยิ้ม เคมีธรรมชาติที่หาที่ไหนไม่ได้ มาต่อที่คู่รักที่ดูแล้วอารมณ์ดีที่สุดในวงการ อาเล็กธีรเดชและโบเมลดาครับ คู่นี้ผ่านไปกี่ปี ความคลั่งรักและความฮาก็ไม่เคยแผ่ว บอกเลยว่าจังหวะเป๊ะปัง แต่ที่ปังกว่าคือสายตาที่มองกันครับ เป็นคู่ที่พิสูจน์แล้วว่า ความรักที่ดี คือความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วหัวเราะได้ ใครเครียดๆแนะนำให้ไปส่อง ไอ จี คู่นี้ครับ รับรองว่าโลกของคุณจะสดใสขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สาม. พลังบวกต่างวัย หวานสม่ำเสมอ แอฟนนกุล ต้นแบบรักต่างวัยที่พิสูจน์ว่าตัวเลขไม่ใช่ปัญหา ขยับมาที่คู่ที่แอดมินยกให้เป็น the best of healing แม่แอฟและหนุ่มนนกุลครับ เดินทางมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คู่นี้ยังคงคอนเซปต์หวานน้อยแต่หวานนาน และเป็น safe zone ให้กันและกันอย่างดีเยี่ยม ล่าสุดนนกุลให้สัมภาษณ์ถึงพี่แอฟได้น่ารักมาก ฟังแล้วรู้เลยว่าเขาให้เกียรติและ support กันสุดๆ ครับ คู่นี้คือเครื่องยืนยันชั้นดีครับ ว่าความรักไม่มีกำแพงเรื่องอายุ ถ้าเราเข้าใจและจับมือกันแน่นพอ เป็นคู่ที่สร้างพลังบวกให้คนดูอย่างเราๆรู้สึกอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่เห็นจริง ๆ ครับ สี่. ข้าวใหม่ปลามัน แต่งแล้วยิ่งหวาน ใหม่เต๋อ อัปเดตชีวิตหลังแต่ง สามีดูแลดีดุจเจ้าหญิง มาถึงคู่ของลิงลุงที่เพิ่งจะสละโสดกันไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์ครับ ล่าสุดน้องใหม่ให้สัมภาษณ์ว่า พี่เต๋อยังทำหน้าที่สามีได้ดีไม่มีตกบกพร่อง ตื่นเช้ามาชงกาแฟให้ทำอาหารเช้าให้จนสาวๆทั้งประเทศอิจฉาตาร้อนเผาๆเลยครับ ส่วนเรื่องทายาททั้งคู่บอกว่าขอเวลาสวีทกันสองต่อสองอีกสักพักนะครับแหม่ข้าวใหม่ปลามันก็แบบนี้แหละครับ น้ำตาลยังเรียกพี่ ถือเป็นคู่สามีภรรยาป้ายแดงที่น่ารักที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จริง ๆ ครับ และปิดท้ายด้วยคู่ที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยมากที่สุด จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากณเดชน์และญาญ่าครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะครับทุกคน ความหวานของคู่นี้ไม่แผ่ว แต่ที่แฟนคลับลุ้นจนเหนื่อยคืองานแต่งงานแห่งศตวรรษจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ ล่าสุดได้ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งแล้ว และเตรียมงานกันอย่างคึกคัก ดูจากรัศมีและราศีจับขนาดนี้ แอดฟันธงเลยว่าข่าวดีคงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับ เตรียมซองกันให้พร้อมนะครับทุกคน และทั้งหมดนี้คือ ห้า คู่รักซุปตาร์ที่แอดคัดมาเสิร์ฟ เพื่อเติมน้ำตาลในเลือดให้ทุกคนในวันเสาร์นี้ครับ ใครชอบคู่ไหนหรือเชียร์คู่ไหนให้แต่งงานไวๆ คอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยนะครับ แต่อย่าลืมนะ ถึงเราจะดูคู่จริง แต่คู่จินตนาการในช่องเราก็ห้ามทิ้งนะครับ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาด แอดเตรียมคลิปไว้รอแล้ว เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ